ตำรวจภูธรจังหวัดตราดฝึกทบทวนข้าราชการตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมสาธารณะครับ พลตำรวจตรีนันทวุฒิสุวรรณละอองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเป็นประธานตรวจประเมินโครงการทบทวนข้าราชการตำรวจ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมสาธารณะซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดตราดจัดขึ้น โดยมีหน่วยงานด้านความมั่นคงเข้าร่วมการฝึกซ้อมการดูแลการชุมนุมบริเวณศูนย์ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเทศบาลเมืองตราด ซึ่งก็มีการจำลองสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มเกษตรกรประมาณ สามสิบ คนบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตราดเพื่อเรียกร้องการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตร โดยมีการจัดเตรียมไม้และอาวุธอื่นๆไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องดำเนินการปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมสาธารณะ โดยมีกองร้อยควบคุมฝูงชนและชุดเคลื่อนที่เร็วร่วมปฏิบัติการ ทั้งมีการวางกำลังรักษาการบริเวณโดยรอบพื้นที่ชุมนุม วางกำลังบริเวณพื้นที่การเจรจาการระงับเหตุรุนแรงในการชุมนุมรวมทั้งมีการดำเนินการด้านการข่าวเพื่อป้องกันการฉวยโอกาสสร้างความวุ่นวาย ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังพล ในการระงับเหตุและการป้องกันความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นจากการชุมนุมสาธารณะครับ ส่วนทางด้านของนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชลบุรีโดยใช้ยุทธวิธีตำรวจหลักสูตรราชสีห์พิทักษ์ราษฎร์รุ่นที่หนึ่งณอาคารแหล่งชุมนุมค่ายนวมินทราชินีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี โดยขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านการฝึกอบรม แล้วก็ท่านขอให้นำสิ่งที่ฝึกอบรมนี้ไปช่วยเหลือให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับชุมชนท้องถิ่นและทางราชการ รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติดซึ่งถือเป็นนโยบายเร่งด่วนด้านความมั่นคงของชาติโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมสรรพกำลังทั้งฝ่ายปกครองตำรวจทหารบูรณาการตามแผนยุทธศาสตร์ของชาติในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยให้ทางผู้ที่ผ่านการอบรมร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองของแต่ละอำเภอเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติหน้าที่อย่างปลอดภัยและที่สำคัญทุกคนก็ต้องมีระเบียบมีวินัยตลอดจนยึดหลักกฎหมายเป็นแนวทางปฏิบัติสำคัญตามความรู้ที่ได้อบรมมาครับ